ยิ้มหวานครับได้เปล่า
ยิ้มหวานยัง
ยิ้มหวานด้วย
ยิ้มหวานให้พ่อก่อน
ยิ้มหวานไม่ได้กิน เข้าห้องเราปะ ไปหาพ่อพ่อปะ นายครับ มามามาไปหาพ่อพ่อเลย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 ไปไหนไปไหน เนี่ยห้องตัวเองไม่อยากจะเข้าเนี่ย มาแล้ว เข้าห้องกันแล้วไปละไปละ เดี๋ยวล้มนะวิ่งอ่ะ ไม่เอาครับสกปรกลุกขึ้น ลุกขึ้นครับ อือ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรอย่างนั้นนะ มาไม่ไปแล้วนะ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง ไปไหนไปไหนโอ้ล้มล้มล้ม เดี๋ยววิ่งสิลูกเดี๋ยวล้ม เดี๋ยววิ่งเดี๋ยวมันล้ม เดี๋ยวมันล้มมันเดี๋ยวมันล้มลูก ได้ครับ เดี๋ยวมันล้มนะลูก เดี๋ยวมันล้มเดี๋ยวมันล้ม ถนนนะน่ะ ดูครับยังดูครับยังดูครับหล่อๆยัง ดูครับหล่อยัง ไปไหนไปไหน จะไปไหน ดูครับหล่อยังน้องนายจะไปไหนครับ น้องนายจะไปไหนนะ น้องนายไปไหนน้องนายจะมาเดินเล่นเหรอลูก ผมมาเดินเล่นครับ ผมมาดูรถบึ้นๆครับ รถหลายคันเลยครับผมชอบรถครับ โอ้ไปไหนแล้วล่ะโอ้มาดูรถดิลูกรถบึ้นๆอยู่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ เห็นรถไหม เห็นรถไหม เห็นรถไหมครับ รถเยอะเลย อ่าอ่าอย่าไปใกล้พี่เขานะ รถชนนะ ใกล้พี่เขานะรถชนนะครับ รถชนนะ ไปละไปละไปละไปตามพี่ละ ยำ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 หมุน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 ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้น ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้น ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นยำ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  ใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นโอ้ยเห็นนกเหรอลูกน้องนายเห็นนี่เหรอ น้องนายเห็นนี่เหรอลูก โอ้น้องนายเห็นกุ๊กกู้เหรอครับ โอ้ น้องนายเห็นกุ๊กกู้ครับ ว้า เออจะลงเหรอจะลงเหรอ จะลงเหรอ อ๋อแม่พาลงมาหากุ๊กกู้ มันบินไปแล้วนะ ไปไหนไปไหนอย่าไปใกล้แมวนะลูก อ่าไล่แมวแล้วครับทีเนี้ย ครับไล่แมวแล้วครับ ไล่แมวแล้วครับ มันไปไหนแล้วอ่ะ ระวังนะระวังระวัง เออมันไปไหนแล้วอ่ะ ไปไหนแล้วอ่ะ ฮะ อ่ะ มันไปมันไปไหนแล้วไปไหนแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าไปใกล้มันลูก หลับแล้วจะหลับแล้วเหรอ ขึ้นได้ไหมขึ้นเองได้ไหมล่ะ ระวังลื่นล้มนะ เก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ เก่งจังเลยอ่ะฮะ ไหนใครชื่อน้องนายยกมือขึ้น ไหนชื่อน้องนายใครชื่อน้องนายยกมือขึ้นเลยเย่อะเย่อะยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานยิ้มหวานให้แม่ด้วยเดี๋ยวเลยยิ้มหวานยิ้มหวาน โอ้หลับแล้วอ่ะหลับแล้วอ่ะยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ไหนเรียกแม่สิ เรียกแม่หน่อยเร็วเดี๋ยวแม่พาไปกินขนมเรียกแม่หน่อยเร็ว แม่ เรียกแม่เร็ว แม่ เรียกแม่เร็ว ไม่เรียกแม่เหรอ เร็ว ดูพี่เขาทำอะไรเร็ว จะไปไหน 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 ไม่ได้นะรองเท้าจะเปียกครับ รองเท้าจะเปียกนะ รองเท้าเปียกนะน่า <laughs> เอาเท้าขึ้นมา ไอ้น้องนายนี่ ดูเปียกแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย <laughs> เพราะว่า เออ โอ้มีสาวร้องไห้ตามน้องนายแม่ด้วยแหละ เออสาวร้องไห้แล้วอ่าถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปแล้ว เออพี่มาแล้วน่ะพี่มาแล้ว <laughs> ไม่ยอมเลยต้องมา <laughs> ไปไหนคะจะไปไหนคะ จะไปไหนคะ <laughs> ระวังนะระวังนะคะ เออถอดรองเท้า อืม หืม <laughs> มัมมัมน้ำค่ะ น้ำ
แล้วหนูไม่เกี่ยวอะไรกับเขา
จะให้น้อง
บอย
ระวังนะลูกนะ ระวังนะ อ่ะอ่ะอ่ะนั่งดีๆครับ นั่งดีๆครับลูก นั่งดีๆ ไปละไปละไปละ
ช้าๆน้องตกหล่นเช็คอะไรฟิล์มระวังร่วงนะลูก